กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เพื่อเกษตรกรที่เดือดร้อนปัญหาหนี้สิน มีหลายครอบครัวต้องจำนองด้วยที่ทำกิน จนแทบหมดหนทางดิน เมื่อที่ดินจะโดน
ครับสวัสดีครับ วันนี้กองทุนฟื้นฟูนะครับ จังหวัดสุรินทร์อนุกรรมการนะครับกระผมธีรสิทธิ์แก้วขาวนะครับ ได้มาเยี่ยมนาเยียนและก็ได้มาที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูนะครับ ที่อำเภอชุมพลบุรี และก็มาเยี่ยมคุณป้ารัตติยาภาสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นอนุกรรมการประจำอำเภอนะครับ แล้วท่านก็ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมสมาชิกกองทุนฟูที่แพ็คถุงขายข้าวสารนะครับ แล้วก็มีสินค้าหลากหลาย และก็มีร้านอาหารที่อร่อยที่สุดเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ มาที่ไรมีแต่เต็มร้านทุกทีแขกเยอะมากนะครับ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เราจะยึดโมเดลที่ชุมพลบุรีเป็นการพัฒนาเกษตรกร โดยการแพ็คถุงขายข้าวสารให้ไปอย่างทั่วถึงต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นกับผมเองต้องถามท่านประธานนิดหน่อยรายงานตัวครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตยาภาสิทธานสหกรณ์การเกษตรชุมพลบุรีจำกัด และเป็นอนุกรรมการ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เอาขอบคุณครับขออนุญาตครับผม
ค่ะ
รายงานตัวในชื่ออะไรเอ่ยทำอะไรบ้าง
ดิฉันนางนันทพัฒน์วุฒิสุดเป็นผู้ประกอบการและก็เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูของ อำเภอชุมพลบุรีและก็จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นผู้ประกอบการในเรื่องของการแปรเครื่องดื่มจากข้าว ซึ่งข้าวนี้เป็นข้าวที่มาจากทุ่งกุลาร้องไห้ของเราเนี่ยแหละค่ะ เอามาแปรรูปในเรื่องของดูแลสุขภาพก็มีหลายอย่าง ก็มีข้าวกล้องงอกผสมธัญพืชรสงาดำ2น้ำธัญพืชผสมข้าวกล้องงอกรสงาดำตอนนี้เป็น UHT แล้วนะคะ แล้วก็มีการแปรรูปนำเอาข้าวของเราเนี่ยเอาไปแปรรูปเป็นเครื่องสำอาง อย่างเช่น 1. ครีมบำรุงผิว ข้าวกล้องงอก 2. เซรั่มข้าวกล้องงอก 3. โลชั่นจากข้าวกล้องงอก ตอนนี้ก็ทำมาปี 2 ปีแล้วค่ะ
มียอดขายบ้างแล้วใช่ไหม
มียอดขายแล้วค่ะ ก็ยังไม่มากเท่าไหร่
เพราะยังไม่มีทุนที่เพียงพอเนาะ
นะคะ ค่ะยังไม่มีทุนที่เพียงพอค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งว่าต่อไปคือเราต้องการทุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะให้กองทุนคุณครูช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คนที่หนึ่งนะต่อไปคนที่สองขออนุญาตครับรายงานตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ฉันนางรัตนาเหลามีเป็นเกษตรกรผู้ผลิตข้าวปลูกข้าวด้วยตนเอง แล้วก็เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของทำมาแพ็คเป็นกิโลขาย ซึ่งมีข้าวขาวดอกมะลิ105แปรรูปเป็นข้าวกล้อง แล้วก็ข้าวไรเบอรี่ แล้วก็ข้าวขาวดอกมะลิ มีชื่อเสียงในระดับประเทศเลยนะคะ เพราะว่าข้าวนี้เป็นข้าวที่มีคุณภาพสูง เป็นข้าวที่หอมยาวขาวนุ่มนะคะ รับประทานอร่อยนะคะ
ก็สรุปก็คือตรงนี้ต้องการเครื่องแพ็คข้าวใช่ไหม
ค่ะ
โอเคได้จะได้นำเสนอณที่ประชุม
ตอนนี้ขาดปัจจัยที่เครื่องแพ็ค ค่ะ
ทำไมชุมพลบุรีมันถึงโด่งดังแท้
ข้าวในอำเภอชุมพลบุรีมันเป็นข้าวที่ได้มาจากท้องทุ่งกุลาร้องไห้
โอเค
ในท้องทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยเป็นตาน้ำอย่างใหญ่เลยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีโพแทสเซียมที่อยู่ ใต้พื้นดินของเราเนี่ยแหละค่ะมาผสมกับตาน้ำจืดของเราข้าวถึงได้สวยงาม
และก็มีรสพิเศษ
นะและก็มีรสพิเศษหอมไม่มีใครเหมือนในโลกนี้นะคะจะหอมมากเลย
โอเคนาของเขามีกี่ไร่ทั้งหมดนี่ฤดูกาลไม่ใช่ถึงดูหน่อยได้ไหมนั่นนะ
200,000 กว่าไร่
200,000 กว่าไร่
ค่ะ
ล้วนแต่ทำข้าวหอมมะลิใช่ไหม
ใช่อันนี้จะโด่งดังเรื่องข้าวหอมมะลิ105จะเด่นดังมากระดับโลกเลยนะคะ
ครับต่อไปเดี๋ยวดูผลิตภัณฑ์นิดหน่อยว่ามีอะไรบ้างเนาะโอเคนะ
กองทุนฟื้นฟู ฟื้นฟูกันด้วยหัวใจ
นี่คือตัวอย่างข้าวหอมดอกมะลิ105นะคะนี่เป็นข้าวกล้อง ส่วนตัวนี้เป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกัน
อืม
นะคะ แต่เป็นจมูกข้าว
มันจมูกข้าวนะ
นี่ก็จมูกข้าวนะคะ ส่วนนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
บอดี้
จะมีลักษณะเป็นสีดำ เวลาสีส่วนใหญ่จะเป็นสีเป็นข้าวกล้อง เพราะว่ามันจะดำสนิท แต่ถ้าต้องการให้สีสวย เราจะผสมกับข้าวขาว มันจะออกเป็นสีม่วงสวยมาก
อืม
พระเอกนางเอกของเราที่เอามาแปรรูป
อืม อืม
นะคะก็คือตัวนี้เป็นข้าวกล้องงอกผสมธัญพืชรสงาดำตัวนี้ไปทำ freeze dry เป็นผงเมื่อก่อนนั้นเนี่ยเราจะต้มเป็นน้ำนมทำเป็นน้ำนมออกมาทีนี้ลักษณะการเก็บเราเนี่ยมันเก็บได้ไม่นานเราก็เลยคิดค้นว่าเอ๊ะทำไงเราถึงจะเก็บได้นานก็เลยไปคิดค้นเป็น freeze dry เป็นผงพร้อมชงดื่มในนี้มีอะไรบ้างในนี้มีข้าวกล้องงอก9สายพันธุ์และมีข้าวหอมมะลิ1ข้าวกล้องหอมมะลิ105แล้วก็มีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีจมูกข้าวกล้องรวมส่วนผสมของพืชธัญพืชก็จะมีถั่ว5ถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงถั่วลิสงและผสมไปด้วยงาขาวและงาดำซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมีสารกาบ้าสูงและให้พลังงานสูงมากเลย406 กิโลแคลอรี่ตัวนี้เราก็เลยพัฒนาอีกว่าเอ๊ะถ้าคนไม่ชอบชงดื่มแล้วเราไปทำเป็น UHT เหมือนนมทั่วๆไปใส่กล่อง UHT เลยเป็นเครื่องดื่มธัญพืชผสมข้าวกล้องงอกรสงาดำตัวนี้มีทั้งรสหวานและรสจืดหลังจากนั้นเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์2ตัวของเราที่เป็นพระเอกนางเอกนำมาแปรรูปเป็นเครื่องสำอางเป็นครีมบำรุงผิวข้าวกล้องงอกทำเป็นเซรั่มบำรุงผิวข้าวกล้องงอกโลชั่นบำรุงผิวข้าวกล้องงอกต่อยอดไปอีกเป็นครบวงจรเลยดูแลทั้งระบบภายในและก็ภายนอก
อืมอ้าว อืม และนี่อะไรนี่ถุงหนึ่งเนี่ยนะ
อันนี้นะคะ
เออโอเค
มีสารกาบ้าสูง มากกว่าข้าวกล้องงอกข้าวกล้องธรรมดา 15 เท่าเลย คือข้าวกล้องงอก 9 สายพันธุ์ จะอยู่ในนี้เลย รวมกันอยู่ในนี้เลย
อ๋ออะไรเป็นการนี้เลยใช่ไหม
มีข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมนิล ข้าวเหนียวแดง N43 ทับทิมชุมแพ สังหยด ข้าวเหนียวแดง เยอะมากเลย
แล้วทำไมจะได้มารวมอยู่ในหอเดียวกันนี่แหละ
ข้าวลืมผัว เพราะว่าสารอาหารของข้าวแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยมันมีไม่เหมือนกัน
โอ้
เราก็เลยต้องเอามา9สายพันธุ์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วจะได้ 100% เลยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอามาเข้าเป็นกระบวนการผลิตเป็นน้ำนมออกมาเป็นตัวนี้
โอเค
นะคะ
วันนี้เอาบรรยายสรุปแค่นี้ก่อนนะ ถ้าต้องการซื้อขายจะซื้อได้ที่ไหนหนึ่งนะตอนนี้นโยบายกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์นี้เรามีตลาดให้แล้วนะครับณโลตัสทั้งจังหวัดสุรินทร์เฉพาะอำเภอใหญ่ก่อนเนาะต่อไปแพ็คถุงเสร็จเปิ๊บทั้งหมดเนี่ยประการแรกก็ตั้งอยู่สำนักงานคือตรงนี้แล้วก็ที่สหกรณ์ตรงนั้นแหละจะมีที่แพ็คขายแล้วจะหางบประมาณกู้จากฟื้นฟูมาซื้อเครื่องแพ็คใหญ่เนาะพอใจไหม เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ท่านประธานสหกรณ์คุณป้าติยาเนี่ยนำเสนอโครงการไปเพื่อจะเอาเครื่องแพ็คใหญ่เราก็จะระดมทั้งซื้อข้าวหอมมะลิทั้ง200,000ไร่นี้ให้มาอยู่ในจุดเดียวกันเพื่อเราจะระบายไปทั่วประเทศก่อนที่จะระบายไปทั่วโลก
กองทุนฟื้นฟูฟื้นฟูกันด้วยหัวใจเพื่อเกษตรกรไทยทั่วเมืองไทยที่มีปัญหา ฟื้นฟูเร็วรีบเพราะมีเงินทุนให้พัฒนาเราเอาหัวใจมา
วันนี้เมื่อได้ดูได้ชมแล้วก็มีใบประกาศเรียกว่า certificate รองรับทุกอย่างส่วนจะตลาดจะขายแบบไหนผมก็ต้องให้เจ้าของที่เขาบอกเองติดต่อได้ที่ไหนครับ
สหกรณ์สตรีชุมพลบุรีจำกัดนะคะโทร
โอเค
0981803294 ค่ะ
ขอฝากของดีของเมืองชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปจากข้าวนะคะ จากท้องทุ่งกุลาร้องไห้นะกลุ่มเกษตรกร GI ด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0975549266 ค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาเราค่อยพบกันตอนสองในภาคนี้เอาภาคแรกก่อนเนาะเจอกันเนาะโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ